มาดู นิคมอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าเป็นห่วงน้ำอาจจะเข้าท่วมหรือเปล่าเนี่ยต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้เนี่ยของกินของใช้ผลิตที่นี่เยอะนะครับน่าเป็นห่วงทีเดียวน้ำได้เข้าประชิดนิคมอุตสาหกรรมบางชันแล้วนะครับและยังพบว่ามีบางส่วนนั้นซึมเข้าโรงงานใน2จุดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปตรวจสอบสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าวกันเลยนะคะบริเวณสามแยกถนนเสรีไทยบรรจบกับถนนบินบุรีพัฒนาค่ะน้ำเอ่อขึ้นจากท่อระบายน้ำสูงขึ้นนะคะโดยมีระดับนั้นเกือบเท่ากับฟุตบาทแล้วค่ะรวมถึงน้ำจากรามอินทราก็หลากมาถึงบึงกระเทียมซึ่งก็อยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมบางชันน้ำเอ่อขึ้นมาท่วมถนนหม่อมเจ้าสง่างามสุประดิษฐ์ตรงจุดทางเข้าโรงเรียนสุเหร่าบางชันส่งผลให้บริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมบางชันระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ10 เซนติเมตรแล้วนะคะและยังได้เอ่อท้นบนถนนทั้ง2ช่องทางด้วยโดยรถยนต์และรถโดยสารยังสามารถสัญจรได้ค่ะส่วนระดับน้ำในคลองแสนแสบนะคะซึ่งติดกับนิคมอุตสาหกรรมบางชันระดับน้ำเพิ่มเป็น80 เซนติเมตรส่วนคลองบางชันซึ่งไหลผ่านนิคมไปเจ้าหน้าที่นำเรือด่วนมา2ลำค่ะเดินเครื่องเต็มที่นะคะเพื่อดันน้ำให้ไหลไปสู่คลองแสนแสบเร็วขึ้นขณะที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันนั้นทำแนวป้องกันน้ำสูงอยู่ที่2 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะทางด้านนายสมเจตธินพงศ์ประธานกรรมการบริหารสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะอดีตผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบนั้นพบว่ามีน้ำซึมเข้าบางโรงงานใน2จุดค่ะก็คือโรงงานที่อยู่ใกล้บึงกระเทียมทางทิศเหนือและคลองหลอแหลทางทิศใต้ของนิคมนะคะขณะนี้ก็เร่งสูบน้ำกันแล้วค่ะ
มาดูน้ำในคลองแสนแสบกันบ้างนะครับ <coughs> ขอไปครับเพิ่มขึ้นมา 80 เซนติเมตรนะครับถือว่าระดับสูงสุดแล้วแม้ว่าจะยังไม่วิกฤตที่จะหยุดการผลิตนะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทจึงแนะนำให้โรงงานนั้นเสริมแนวป้องกันเพิ่มจากเดิมที่ทำไว้2เมตร10 เซนติเมตรนะครับเป็น2เมตร50 เซนติเมตรถึง3เมตรครับโดยพื้นดินบริเวณกำแพงในโรงงานนะครับเป็นจุดเสี่ยงที่น้ำจะซึมเข้ามาได้ซึ่งบริษัทในกลุ่มสหยูเนียนนะครับได้นำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำบริเวณทางเข้าซอยเสรีไทย 39 เพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้ามานะครับทั้งนี้หากระดับน้ำเพิ่มสูงเป็น 1 เมตรการนิคมจะแจ้งเตือนให้โรงงานทั้ง 93 แห่งนั้นหยุดประกอบการนะครับแล้วก็หากเพิ่มเป็น1เมตร40 เซนติเมตรนะครับจะแจ้งอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งขณะนี้โรงงานบางส่วนก็หยุดการผลิตไปแล้วครับ